ปัญหา over tourism หรือว่าปริมาณนักท่องเที่ยวที่เยอะมากจนเกินไป หลายๆเมืองใหญ่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวกำลังประสบปัญหานี้อยู่ หลายคนอาจจะได้เคยเห็นข่าวเมื่อเร็วๆนี้ที่บาร์เซโลนาที่สเปน เจอปัญหานี้นะคะ ถึงขนาดที่คนที่เป็นคนท้องพื้นถิ่นน่ะ เอาปืนฉีดน้ำไล่ยิงนักท่องเที่ยวอ่ะ เพราะไม่พอใจ ไม่พอใจที่แบบปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้น มันไม่ได้เพียงแต่สร้างความวุ่นวายกับเมืองเท่านั้นนะคะ แต่มันได้มาสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของค่าครองชีพด้วย รวมไปถึงเรื่องของความวุ่นวายในเมือง ความสกปรกปัญหาหลายๆอย่าง ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่สามารถจะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ คนพื้นถิ่นจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุด อันนี้เกิดขึ้นที่บาร์เซโลนา แต่ตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่บาร์เซโลนาอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ในในฝรั่งเศสกำลังเจอปัญหานี้นะคะ แล้วก็ไอ้ปัญหาปริมาณนักท่องเที่ยวที่เยอะมากเกินเนี่ย มันกระทบไปยังพนักงานที่ให้บริการตามสถานที่ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ค่ะ ใครไปฝรั่งเศสต้องเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ อย่างน้อยก็ต้องเข้าไปเซลฟี่กับรูปโมนาลิซาใช่ไหม คนมากมายหลายหมื่นคนค่ะ ตอนหนึ่งวันที่ล้นแล้วก็เข้าไปใช้บริการ เมื่อปริมาณของพนักงานไม่เพียงพอ มันก็สร้างความเคร่งความเครียด ความกดดัน ความเหนื่อยให้กับพนักงาน และเมื่อพนักงานเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหา และไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที เขาตัดสินใจประท้วงค่ะ ด้วยการหยุดงานกระทันหันค่ะคุณ พอหยุดงานกระทันหันทำไงคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ปิดค่ะ แปลว่าการที่เราไปเที่ยวที่นั่นเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณเดินไปแล้วคุณจะไปแบบ walk in ไปซื้อตั๋วได้ คุณต้องมีการซื้อตั๋วเอาไว้ล่วงหน้า แล้วก็ไปถึงก็ต้องไปต่อคิวใช่ไหม แปลว่าวันนั้นคนที่ซื้อตั๋วในวันนั้นคุณหมดสิทธิ์เลยค่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าไป คือคุณจ่ายเงินเก้ออะไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ สิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบหก มิถุนายน พิพิธภัณฑ์ได้สั่งปิดให้บริการห้ามนักท่องเที่ยวเข้าเลยค่ะ เพราะว่าเกิดเหตุพนักงานเนี่ยประท้วงด้วยการหยุดงานกระทันหันนะคะ หลังจากที่พนักงานของพิพิธภัณฑ์นั้นไม่พอใจที่มีปริมาณนักท่องเที่ยวที่เยอะมากไปจนไม่สามารถจะจัดการอะไรได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันเมื่อพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ตั้งอยู่กลางกรุงปารีสนั้นต้องปิดให้บริการในวันจันทร์ที่ สิบหก หลังจากพนักงานพิพิธภัณฑ์เปิดฉากการประท้วงอย่างไม่คาดฝันค่ะ กระทบไปถึงนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลที่ถือบัตรในมือ ถึงแม้จะมีบัตรแต่ไม่มีสิทธิ์ในการเดินที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ด้านใน สิ่งที่ทำได้คืออะไรคะ ยืนต่อแถวยาวอย่างนั้นโดยที่แบบไร้จุดหมายอ่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวบอกว่าไม่มีการสื่อสารไม่มีการอธิบายอะไรใดๆทั้งสิ้นว่าพิพิธภัณฑ์จะจัดการกับพวกเรายังไง อย่างเช่นจะมาบอกว่า อ้าวพวกคุณ เดี๋ยวพวกคุณมาใหม่ในอีกห้าวันข้างหน้านะ ตอนนั้นเราจะสามารถแก้ไขปัญหาพิพิธภัณฑ์เปิดคุณค่อยกลับมา ไม่มีการสื่อสารในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็ได้แต่ยืนรอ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  กลางแดดที่ร้อนจัดอยู่ตรงนั้นนะคะ ทำอะไรไม่ได้นะคะ โดยสื่อก็บอกว่าตอนนี้พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวที่ล้นเมืองหรือว่า over tourism ที่ตั้งแต่เวนิสในอิตาลีไปจนถึงอะโครโปลิสในกรีซก็กำลังต่างแข่งขันกันนะคะ แข่งขันกันเนี่ยคือแข่งขันกันไม่ได้เรียกเรียกนักท่องเที่ยวให้เข้ามานะคะ แข่งขันกันในการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากซะจนเขาบริหารจัดการไม่ได้ เหตุการณ์นี้นะคะมันเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้หนึ่งวันเนี่ยมีการประท้วงต่อต้านการท่องเที่ยวที่กระจายไปทั่วทางใต้ของยุโรปจำนวนหลายเอ่อหลายพันคนมีการเดินขบวนประท้วงในเรื่องนี้ค่ะ ตั้งแต่เมืองมายอร์กาของสเปน เวนิสของอิตาลี กรุงลิสบอนในโปรตุเกส มีการประณามโมเดลเศรษฐกิจ ซึ่ง คิดแต่ถึงเรื่องของเงิน คิดถึงแต่เรื่องของรายได้ มากกว่า เรื่องอื่นๆ ผู้ประท้วงก็บอกว่าไอ้โมเดลเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันส่งผลให้ชาวเมืองไม่มีที่อยู่ และก็ทำลายวิถีชีวิตของชาวเมืองดั้งเดิมออกไปนะคะ ซึ่งการประท้วงที่เกิดขึ้นก็พบว่าเจ้าหน้าที่ในห้องจัดแสดง เจ้าหน้าที่ในห้องออกบัตร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ก็ไม่มาทำงาน ไม่ยอมไปประจำตำแหน่งนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ประท้วงเพราะว่า ปัญหาก็คือนักนักท่องเที่ยวที่เยอะจนไม่สามารถจะควบคุมได้ แล้วก็ปัญหาเรื้อรังก็คือปริมาณของพนักงานเนี่ยมีน้อยกว่าที่ควรจะเป็น โดยหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ร่วมประท้วงก็บอกว่าพวกเราไม่สามารถรอถึง หก ปีสำหรับความช่วยเหลือได้หรอกนะ คือคงจะมีการพูดคุยกันแล้วคงจะบอกแผนการในการที่จะช่วยเหลือว่าดูๆแล้วเนี่ยไทม์ไลน์น่าจะใช้เวลายาวนานขนาดนั้นบอกโอ้โหถ้าแบบนั้นก็ตายสิทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีการกดดันแบบนี้แหละนะคะ โดย เอ พี รายงานว่ามีผู้เข้าชมประมาณ สองหมื่น คนต่อวัน ต่างพยายามจะเบียดเสียดยัดเยียดเข้าไปในห้องที่ดังที่สุด เพื่อที่จะไปเซลฟี่กับภาพของโมนาลิซาภาพโมนาลิซาของศิลปินเลโอนาร์โด ดาวินชี นักท่องเที่ยวถึงกับบ่นว่าโอ้ยคุณเบียดกันเข้าไปเหอะ คุณเบียดกันเข้าไปแต่สิ่งที่คุณได้เห็นเนี่ยคุณไม่เห็นภาพศิลปะอะไรหรอกนะ คุณจะได้เห็นโทรศัพท์ คุณจะได้เห็นข้อศอก คุณจะได้เห็นถึงแบบผู้คนที่แบบว่าผลักกันไปผลักกันมา คุณแทบจะไม่ได้เห็นโมนาลิซาเลย นี่คือสภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่นักท่องเที่ยวจะต้องเผชิญ อันนั้นคือมุมของนักท่องเที่ยว แต่มุมของเจ้าหน้าที่ที่ก็คงพยายามที่จะบริหารจัดการให้มันให้มันดีที่สุด โฟลว์ที่สุด เรียบร้อยที่สุด ก็คงจะมีความเครียดด้วยเหมือนกันกับการจัดการกับปริมาณนักท่องเที่ยวมหาศาลแบบนี้เนี่ยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์อาจจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งตามปกติในช่วงนี้แหละค่ะ แล้วก็เขาอาจจะให้นักท่องเที่ยวที่ถือบัตรเข้าชมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้รับอนุญาตให้เข้าชมใหม่ในวันที่พิพิธภัณฑ์เปิด ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องยิ่งไปเติมคูณสองใช่ไหมวันที่นักท่องเที่ยวที่เขาซื้อบัตรในวันนั้นอยู่แล้ว เติมกับนักท่องเที่ยวที่เมื่อวันจันทร์ไม่ได้เข้าไปเนี่ยโอ้โห <laughs> แล้วอย่างนี้จะจัดการกันยังไง เอออะนะคะ ใครที่ได้มีโอกาสเข้าไปชมมาแล้วนี่เล่าให้ฟังบ้างนะฉันก็ไม่ได้มีโอกาสหรอกที่เล่าๆเนี่ยฟังเขามาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง <laughs> นะคะ ใครมีโอกาสได้เข้าไป ถึงแล้วก็ไปเซลฟี่กับภาพนั้นเนี่ยก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าคน หลายหลายคนนะคะ ทั่วโลกเนี่ยเขาก็อยากจะไปถ่ายภาพนั้นเก็บไว้เป็นที่ระลึกยอมเบียดยอมอะไรเข้าไปนะคะ